สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ก็มาดูการใช้คำสั่ง coil นะครับ coil หรือเป็นแบบเหมือนง่ายๆก็เป็นแบบเรียกว่าสปริงนะครับ สปริงขด ก็มาดูนะครับข้อแรกก็ new นะครับ create เลือกหน้าตัดที่จะสเก็ตนะครับ ผมเลือกเป็น เอ็กซ์ แซด นะครับ ผมเลือกแกน ขึ้น ขึ้นไปทางด้านแกน Z นะครับ แล้วก็สร้างหน้าตัด ผมให้หน้าตัดเท่ากับ ห้า มิล อ่า diameter ลวดเท่ากับ ห้า มิลนะครับ ส่วน dimension ผมจะเลือก outside dimension นะครับ อ๋อ ตัวนี้ลืมไปครับ ถ้าเราอยากให้เป็น diameter เราต้องเปลี่ยนเส้นตรงนี้เป็น center line นะครับ dimension เราสามารถกำหนดได้นะครับว่าจะเอาเป็น outside diameter หรือว่าเป็น center diameter นะครับ ตรงนี้ผมกำหนดเป็น outside นะครับ ผมเป็น ห้าสิบ หรือใครจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็น center diameter แต่ถ้าแบบนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูก่อนนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็คือเป็น center diameter นะครับ อันนี้เป็น outside ในที่นี้ผมเลือกเป็น outside นะครับ แล้วก็ผมจะให้ตรงนี้นะครับ เอาตรงนี้ดีกว่า ให้เส้นวงกลมอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ๊บโอเค เมื่อผมได้หน้าตัดแล้วก็แกนนะครับ นี้ผมจะใช้คำสั่ง coil มันก็จะเลือกหน้าตัดโปรไฟล์ให้โดยอัตโนมัตินะครับ เราก็เลือกเป็นแกน ตรง coil size นะครับ เราก็เลือกสามารถเลือก อ่าว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ เป็นแบบระยะพิษและรอบ หรือว่ารอบและความสูง หรือว่าระยะพิษและความสูงนะครับ อันนี้ผมเลือกอันที่สามพิษและสูง อ่าระยะพิษผมให้เป็น สิบมิลแล้วกัน ไฮก็ แปดสิบ แปดสิบ เอา อ๋อ ตรงนี้ระยะพี่ต้อง High แปดสิบ อ๋อ ผมลืมกดนำล็อกนะครับเมื่อกี้ อ่า แปดสิบนะครับ สิบ ตรง coil size นะครับ coil size ตรงสตาร์ทเราจะเป็นแบบเรียบก็ได้นะครับ เป็นแฟต มุมผมก็เป็น เก้าสิบ ทั้งสองอันนะครับ flat angle เก้าสิบ ก็จะเนี่ยครับเป็นแฟตถ้าเป็นแฟตมันก็จะเรียบแบบนี้ครับ แต่ถ้าเป็น normal นะครับ มันก็จะโค้งขึ้นนะครับ โอเค ผมก็ได้สปริงแล้ว ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากเราอยากเจียอยากตัด ให้เหมือนสปริงที่ขายทั่วไปก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ plane แล้วก็ใช้คำสั่ง split นะครับ ตรงนี้ เอาแป๊บปั๊บเดี๋ยว อ่า เป็นผมให้เป็นห้ามิล สองจุดห้า อะไรครึ่งหนึ่ง แล้วใช้คำสั่ง split นะครับ คลิกโอเค ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ เหมือนสปริงในท้องตลาดเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคอย มาดูกันใช้คำสั่งคอยอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ผมมีขวดอยู่ใบหนึ่ง ผมจะทำเกลียวรอบตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้คำสั่งคอยโดยที่ผมมีหน้าต่างโปรไฟล์นะครับแล้วก็แกน ใช้คำสั่งคอย ผมเลือกแกนนะครับเป็น axis ตรงนี้ แล้วก็ เลือก revolution และ height นะครับ ผมว่า height เท่ากับห้า revolution เท่ากับสามก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วก็เลือกเป็น cut นะครับหรือจะให้เป็นเกลียวซ้ายหรือเกลียวขวานะครับ เลือกผมเลือก cut ก็โอเคนะครับ แบบนี้นะครับเราก็จะได้เกลียว ฝาแบบนี้ นี่ก็คือตัวอย่างการใช้คำสั่ง Coil นะครับ โอเคครับ สำหรับคำสั่ง Coil ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ